โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบ อะไรล่ะ <laughs> น้อง wanda แบบอะไรดีล่ะลูก
เออ Marvel อับบาคาดาบรา
เออ Marvel Apocalypse นะใช่แล้วเป็น map ใหม่ทุกคนที่เพิ่งมาวันนี้เลยแล้วซึ่งเราได้ทำการใส่โค้ดแล้วก็ไปฟาร์มมาเรียบร้อยจนเราซื้อ Agatha Harkness ได้แล้วทุกคน
Agatha Harkness.
Agatha ขาย 25,000 นะแล้วก็ wanda Endgame ขาย
Wanda
20,000 แล้วก็ Storm ขายเป็น Robux 650 Mom ขาย 1,000 Robux ทุกคนนะและ3ตัวนี้ฟรีเด้อ
The Scarlet Black Widow, Agatha Harkness.
วันนี้เราจะมารีวิวส่วนของ Agatha Harkness กันกับน้อง wanda นะเซิร์ฟ1 Agatha เล่นได้5ตัวนะทุกคน ไว้เลย100เลยอ่ะ โอ้ดูโมเดิร์นสิว้าวผ้าคลุมสบงสะบัดพงพริ้วอะไรทุกอย่างเลิศมากอ่ะฉันชอบอ่ะอุ๊ยฉันว่าเขาทำเนียบมากเลยดูดิดูความรายละเอียดผ้าดูความหน้าจอสบงสะบัดดีเดี๋ยวเธออุ้ยมันดีเลยแหละมันเลิศเลยแหละ ดูสิ
อืม
น้อง wanda อยู่ไหนวะ มาเป็นหนูทดลองสิ เฮ้ยนั่นไงหนูทดลอง
เห็นตัวไหน
skill E คืออะไรอ่ะ Dark Magic อ๋อตีอุ้ยตีสวยอ่ะตีดูแบบตีดูทรงพลังอ่ะมันดูแบบแข็งแรงอ่ะมันดูเร็วด้วย เห็นปะมีเสียงนะทุกคน
ตีแรงนะ
ใช่ แล้วก็ต่อไปเป็น skill Q อุ้ยเกาะฉีดดิเธอฉีดมา ฉีดได้ปะ
มันฉีดไม่ได้อ่ะมันฉีดไม่ได้
เกาะใช้ได้นิดเดียวแป๊บเดียวเหมือน feel ละ realms of the multiverse ต่อไปเป็น skill R อุ้ย อุ้ยดูด ดูฉีดวะ ซิพอนเนอร์บีม
ทั้งดูดทั้งฉีด
อุ้ยสวยอ่ะมันมีท่าตอนเก็บพลังด้วย แล้วก็ต่อไปเป็น F
อ๋อจำได้
อุ้ยบิน อุ้ยบินสวย นี่นะมีความมีพลังรอบๆตัวกับตรงมือนะตอนบินหน้ามันจะหน้าตามันจะแบบดุๆเอียงๆอ่ะเธอชอบอ่ะสวยอ่ะ มีเอฟเฟกต์พลังตามตูดด้วย บินแบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อ่ะทุกคน ต่อไปเป็น skill T teleport ไว้โอ้ย teleport เลิศ teleport มันไม่ได้ไปแค่แบบบุ๊บบับอะมันแค่แบบมันเหมือน feel อะไรนะนักบวชหญิง patch ก่อนอะ patch แรกๆอะที่มันเป็นดวงอันนั้นอะดวงไฟอะ <laughs> เออนี่เอฟบึงนี่ แล้วก็ต่อไปเป็น skill V อู้ จับแป๊บเดียวแล้วก็มี damage ตอนล่วง แล้วก็ต่อไปเป็น skill T อ๋อนั่นเป็นการยกหมู่ปะ อ้าวทำไมนี่ไม่โดนล่ะ damage 18อ๋อ มัน delay อู้ร้อยอู้ แล้วก็ต่อไปเป็น skill Z ทุกคนนะ Dark Magic ว้ายวินี้สวยระเบิด cooldown นานนิดนึง ได้อยู่นะเดี๋ยวเราจะมา combo กันได้ให้น้อง wanda ค่าอันนี้ก่อนน้อง wanda ฟาร์มไม่เหมือนทุกคน อ้าว
เอาไม่เป็นไรละ จะไปเอา อืมไม่ซื้อละกระทง Agatha
น้อง wanda มาเดี๋ยวจะลอง combo ฮะ
ซื้อวันดง wanda ดีกว่า พี่จ๋า
ฮะ
My name is Wanda Maximoff.
อะไรนะทุกคนนะเราจะใช้ อะไรดีล่ะ สมมตินะฮะ
skill นี้ค่อนข้างเบา
skill นี้ใช้ตอนนั้นไม่ได้อะใช้ตอนล้มไม่ได้อะ เดี๋ยวขอทำความเข้าใจกับ skill ก่อน เอ้ย Agatha มีดูเลือดไหมวันนั้นฉันลองทำฉันนี้ฉันจะลองกดเกาะ ทำให้ฉันเจ็บๆอะแล้วฉันเนี้ยฉันจะกดเกาะใช่ไหมเธอตีฉันมันจะเพิ่มเลือดไหม ข้อแรงกว่านี้ อุ้ยเท่อะว้า โอ้ยหัวฉันโอ้ย เออ โอเค ฉีดมายิงมา
ไม่มีฉีด
ไม่เพิ่มอะไรเลยก็ไม่มีอะไรเลยตลกมาก ทุกคนมาเราจะลองคอมโบใหม่ดูนะ
ลอง ไป
โอ้ยเออ ไม่โดนเลยไม่โดนเลยครับทุกคน
skill นี้น่าจะเป็น skill ดูดเลือด
ไม่ได้เลือดเลย
อ๋อ น่าจะ bug อยู่มั้ง
มันนี้อุ้ย combo ได้อยู่นะ Agatha น่ะ แรงนะเนี่ย ถือว่าแรงอยู่ในบรรดาตัวประมาณเนี้ย บึม เรียบร้อย โอ้ย
ก็เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ขอ
Agatha Harkness.
แล้วทำไมระเบิดอ่ะ
ฮะ
ทำไมตัวฉันระเบิด
ไม่รู้
วันนั้นเอาใหม่ดิ มันแค่เนี้ยมันดูขัดๆอ่ะ พี่รู้สึกว่ามัน ฉันว่า skill มันดูเบาๆแปลกๆไงก็ไม่รู้ทุกคน มา โอ้ยมีท่าตอนลงด้วย อ่ะสมมติฉันใช้นี้ก่อน มันทำไมมันตีไม่ได้อ่ะมันติดอะไรวะ ฮะ เมื่อกี้ส่วนไหนด้วย
แต่ชอบ skill G wanda นะความเลิศ ซีรีส์วอลเวอร์
Hi bitch
น่าจะติดยานะ
นี่ว่างั้นแหละงั้นก็มาดึงมาตรงนี้เลย ฮะ
ฮะ
ไม่ตายวะ เออ
เออ
วะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ฉันปิดเอง
โอเคทุกคน
ว่าด้าแมทช์ม็อบ
ก็
เอ
จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Agatha ใน map Marvel Akadaba มามามาอูนานานะเดี๋ยวตัวต่อไปนะจะเป็นตัว wanda นะรอคลิปหน้าได้เลยนะบ๊ายบาย
บาย
เฮ้อ